นะครับกรรมการเช็คความพร้อมไหว้ครูเลยฮะ ของเพทายมา 2,000 ทางด้านหวานเจี๊ยบส.สำเริญชัยมีไหมถ้ามีเอามาวางเลย มีหมดไหมบนมือมาไม่มีว่างั้น ไม่มี หวานเจี๊ยบไม่มีว่างั้น นะครับคู่นี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นคู่ที่4นะครับในค่ำคืนนี้นะครับ เปิดหัวมาคู่ที่4นะครับเพชรเพทาย ศิษย์กิโลสอง ฝ่ายน้ำเงินหวานเจี๊ยบส.สำเริญชัย3ยกนะครับคู่นี้ หลังจากคู่นี้นะครับก็จะเป็นทางด้านจอมแก่นปอกุลการกับกิ่งเพชรส.สกุลี ขึ้นมาที่ประพิธีเลยนะครับจอมแก่นกับกิ่งเพชรนะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา นะครับไหว้ครู ว่าไหว้ครูเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อย นะครับฝ่ายแดงก็ทีมงานของ ครูเอ็นนะครับฝ่ายน้ำเงินก็ทีมงานของคุณพี่สำเริญชัยนะครับ วันนี้นะครับฝ่ายแดงก็เพชรเพทายฝ่ายน้ำเงิน ก็ทางด้านเจ้าหวานเจี๊ยบส.สำเริญชัยนะครับ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีก็ ยังเป็นอาจารย์ฉัตรชัยเพิ่มเพียรอยู่นะครับ คู่นี้3ยกนะฮะ ฝ่ายแดงเพชรเพไทยฝ่ายน้ำเงินหวานเจี๊ยบ คู่ต่อไปนะครับจอมแก่นกับกิ่งเพชร ขึ้นเตรียมให้พร้อมเลยนะครับมาขึ้นชก ยกที่1นะครับฝ่ายแดงเพชรเพไทยฝ่ายน้ำเงินหวานเจี๊ยบ เดินปีเข้าใส่เลยทีเดียวทางด้านเพชรเพไทย ได้ลอยกว่าทางด้านเจ้าหวานเจี๊ยบส่วนได้หนาคือทางด้านเจ้าเพชรเพไทย ยกนี้เป็นยกที่1คู่นี้ต่อยกัน3ยก เตะซ้ายขวามาตีเข่าขวาคนละทีตีเข่าขวา ทางด้านหวานเจี๊ยบตีเข่าขวาตีเข่าขวาอีกที ก่อนรับพัดเปลี่ยนกันอยู่ ทางด้านมุมของเจ้าหวานเจี๊ยบ เตะขวาเพิ่มไปเพชรเพไทยเตะขวามา เตะขวาเพิ่มไป ตีเข่าแทงเข้าซ้ายแทงเข้าขวา แทงเข้าซ้ายไปทางด้านเจ้าหวานเจี๊ยบ เพชรเพไทยเตะขวาหนักแทงขวาไป แทงเข้าขวาแทงเข้าซ้าย ยกนี้เป็นยกที่ เตะเท้าเข้าหาเพชรเพไทยหวานเจี๊ยบ ตีเข้าขวา ก่อนอาวุธแทงคนละที่ ตีเข้าซ้ายทางด้านเจ้าหวานเจี๊ยบแทงเข้าขวา ก่อนรับพัดเบียนชนะผู้บรรยาย ยกนี้เป็นยกที่หนึ่ง ฝ่ายแดงเพชรเพไทยฝ่ายหมดยกที่หนึ่งเอาให้น้ำก่อนให้น้ำก่อน ให้น้ำก่อนอ้าวคู่ต่อไปนะครับก็จะเป็นทางด้านเจ้าจอมแก่นกับกิ่งเพชรนะครับเตรียมตัวให้พร้อมเลยคู่ต่อไปนะฮะ หลังจากนั้นก็จะเป็นเพชรพีที พิทักษ์หนองเรือกับ เต็งหนึ่ง กองปฏิบัติการนะครับก็เตรียมตัวให้พร้อม หลังจากนั้นก็จะเป็นทางด้านเจ้าใบหม่อนสอสุกุลมีกับจำปาทองบวิชิตชัย ซาไก่สอบุญเซ่ยิงกับเพชรนวมินทร์กองปฏิบัติการเตรียมตัวเลยนะครับนักมวย นะฮะ ที่ผู้บรรยายได้ประกาศไปก็เตรียมตัวเลยนะครับ ต่อไปเป็นยกที่สองนะครับฝ่ายแดงก็เพชรเพทายฝ่ายน้ำเงินหวานเจี๊ยบ โอ้นี้ต่อยกัน3ยกนะฮะ ต่อไปเป็นยกที่สองฝ่ายแดงเพชรเพทายฝ่ายน้ำเงินหวานเจี๊ยบ ฝ่ายแดงอยากได้ลั่นฝ่ายน้ำเงินได้ลอย ใส่เข้าไปตีเตะขวา เตะเข้าหาสับศอกมาทางด้านเจ้าหวานเจี๊ยบ เตะขาเข้าหา ขวามาทางด้านหวานเจี๊ยบเสียหลักล้มไปกันทั้งคู่ พี่เลี้ยงทั้งสองฝั่งนะครับพี่เลี้ยงทั้งสองฝั่งขอลงจากเวทีด้วยนะครับเพื่อความสวยงามนะครับพี่เลี้ยง ลงจากเวทีก่อนนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ฝ่ายแดงเพชรเพทายฝ่ายน้ำเงินหวานเจี๊ยบ สับขายาวมาถอยหลักล้มลงไปทางด้านเจ้าหวานเจี๊ยบ เตะขวาลูกไปคู่ขวามา สีขาวเตะสูงทางด้านหวานเจี๊ยบเพชรเพทายว่าไงตีไป แต่ซ้ายขวาแต่ซ้ายขวาตีเข้าขวาโอ้โห เตะดอกนี้เข้าไป เตะขวาเข้าหาเช่นเคยเตะขวาด้วยไปเตะขวาเตะมาทางด้านเจ้าเพชรเพทายหวานเจี๊ยบเสียหลักล้มลงไป เพชรเพทายฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินหวานเจี๊ยบเตะขวามาที่ทาง เตะขวามา เตะใส่ที่ไป ต่อรับพักเบี่ยงขวาลุยตีขวากรรมการชาติไทยแยกมา เตะแล้วเข้าหาทางด้านเจ้าเพชรเพทายฝ่ายแดง เตะขวามาเตะขวาเช่นเดียวกันโอ้โหเสียหลักล้มไป โอ้โห เตะขวาไปทางด้านเจ้าเพชรเพทายขวาไปเสียหลักล้มไปเช่นเคยทางด้านเจ้าหวานเจี๊ยบหมดยกที่สองให้น้ำก่อนให้น้ำก่อน คู่ต่อไปเตรียมตัวให้พร้อมกันเลยนะครับ ทางด้านยอมไก่ดอกตุลการนะครับกับกิ่งเพชรสอสกุลีนะ หลังจากนั้นก็จะเป็นทางด้านเพชรพีพี พิทักษ์หนองเรือกับเต็งหนึ่งกองปฏิบัติการ ไบบอลสอสกุลีกับจำปาทองมอพิชิตไทยเตรียมตัวให้พร้อม ต่อไปเป็นยกที่สามนะครับ ฝ่ายแดงนะครับเพชรเพทายฝ่ายน้ำเงินหวานเจี๊ยบไม่ยอมใคร นะ พี่เลี้ยงลงนะครับพี่เลี้ยงลง เสียงระฆัง หวานเจี๊ยบนะครับฝ่ายแดงเพชรเพทายฝ่ายน้ำเงินหวานเจี๊ยบ ยกที่สามยกสุดท้าย เตะขาไป ตีเข้าขวาตีเข้าขวาทางด้านเพชรเพทายตีเข้าขวาที่หวานเจี๊ยบเกี่ยวไว้ เตะขาไปทีเตะขาที่แทงเข้าขวาทางแทงซ้ายผ่านมา โอ้ชักเวียง กรรมการชัดชัยแยกออกมาตีขาใส่เลยทีเดียวเจ้าเพชรเพทาย เสียหลักล้มลงไป ทางด้านเจ้าเพชรเพทาย ลุกขึ้นมาเดินใส่ตีขาไป ตีเข้าขวา ถึงมาตีเข้าซ้าย ตีเข้าขวาไปที่ทางด้านเพชรเพทาย ตีเข้าขวาเตะขวามาเตะขวาที่ เสียหลักล้มลงไปทั้งคู่ เจ้าหวานเจี๊ยบ ลุกมาเพชรเพทายเตะขวา ตีเข้าซ้าย เข้าซ้ายไปทางด้านหวานเจี๊ยบ เพชรเพทายไม่รอช้า มีโอกาส ล้มลงไปเช่นเคยทางด้านเจ้าหวานเจี๊ยบ ลุกขึ้นมาเพชรเพทายเตะขวาไป เตะขวาไปที่ ตีขวา เสียหลักล้มลงไปทางด้านหวานเจี๊ยบ ลุกขึ้นมา ว่าไง ตีขวา หมดยกที่สามยกสุดท้ายขอโทษขอโพยเพื่อนร่วมอาชีพนะครับโอ้โห คู่นี้นะครับเป็นมวยหญิงนะฮะ ฝ่ายแดงนะครับทางด้านเพชรเพทายเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปนะครับ คู่ต่อไปนะครับจอมแก่นบอลโยการกับกิ่งเพชร นะครับ โอ้โห สู้กันมันทีเดียวนะครับสองมาใหม่ลูกสองมาใหม่นะ ก็ดีใจกับผู้ชนะเป็นกำลังใจให้